สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องญาดาตัวแสบนะคะ วันนี้เราก็เปิดร้าน สวนดอกไม้นะคะทุกคนเข้าชมฟรีนะคะทุกคนเราก็มากับคุณหนอนเหมือนเดิมก็คือ
น้ำมนต์เองค่ะ
แขกรับเชิญแล้วก็เป็นคนที่ตัดงานให้เรานะคะ ก็จะเดินเข้าไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ทุกคนเดินเข้าไป และเลี้ยวซ้ายก็จะเจอสวนดอกไม้ของเราแล้ว ดอกไม้ก็จะมีสีต่างๆ นานาขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ ถ่ายเลยถ่ายเลย1 2 3แชะ
เฮ้ย รูปสวยมากเลยอะ
นะคะแล้วเราก็จะพาเดินออกไปดูไร่ข้าวโพดนะ และก็แถวๆนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะคะ ทุกคน ก็สามารถเก็บได้นะคะ เก็บได้ฟรีเลย แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอ จบเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่อยากจะเอาไปทำตามหรือว่า ลองลงช่องตัวเองทำไอเดียนะคะ เอาไปทำได้เลยนะ เขาไม่ โกรธอะไรเลยนะคะ